ก็ขอธรรมสวัสดีมายังท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการถ่ายทอดสด จากวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีและสำนักงานเลขาธิการ สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ก็จะได้นำเรื่องราวที่เป็นสาระประโยชน์ เป็นธรรมะเป็นข้อคิดสะกิดใจ นำมา เสนอแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่อยู่ทางบ้าน ในช่วงสัปดาห์นี้ยังเป็นวัน ฉลองมาฆบูชา ซึ่งก็เป็นวันสำคัญของพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท และประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็มีประเทศไทยเป็นหลัก ในการ ทำการบูชาสักการะ พระรัตนตรัยหรือระลึกถึง วันสำคัญ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ประกาศ โอวาทปาติโมกข์ใน วันเพ็ญมาฆมาส หรือในปฏิทินอินเดีย ก็คือเดือนสาม ในปฏิทินสากลก็ช่วงเดือน กุมภาพันธ์หรือประมาณ ต้นมีนาคมก็แล้วแต่ปีไหนเป็นอธิกมาสปีแปดสองหน ก็เลื่อนไปอีกหนึ่งเดือนเป็นต้น วันมาฆบูชาก็ได้รับการยกย่องเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้วนั่นแหละ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเรียกว่าพระพุทธเจ้าโคดม พระพุทธโคดมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ในท่ามกลางประชุม สงฆ์หรือเรียกว่าสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ในคัมภีร์ปปัญจสูทนี ระบุว่าในครั้งนั้น มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันสี่ประการ นั่นก็คือภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันที่วัดพระเวฬุวันมหาวิหาร โดยมิได้นัดหมาย พระภิกษุทั้งหมดนั้นก็ล้วนแล้วแต่ เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า ภิกษุทั้งมวลนั้นก็ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ทรงอภิญญาหก และ ที่เรียกว่ามาฆะนั่นก็คือ มันตรงกับวันเพ็ญเดือนสาม หรือเรียกว่า มาฆปุรณมี ทีนี้เมื่อเรียกรวมกันในเหตุการณ์ครั้งนี้ จึงเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตหรือวันที่มีการ ประชุมพร้อมกัน ด้วยองค์ประกอบสี่ประการ แต่เดิมนั้นก็ไม่ได้มีการบูชาในประเทศชาวพุทธเถรวาท จนมาถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ แห่งราชวงศ์จักรี ในกรุงรัตนโกสินทร์ของประเทศไทยเรา พระองค์ก็ได้ทรงปรารภถึงเหตุการณ์ ที่เมื่อครั้งพุทธกาลนั้น ในวันเพ็ญเดือนสามนั้น เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญยิ่ง ควรที่จะประกอบพิธี บูชาสักการะในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งก็มีวันสำคัญ ที่เรา ทำการบูชาสักการะอยู่แล้วเช่นวันวิสาขบูชา ใน วันเพ็ญเดือนหก ดังนั้นจึงจัดให้มี พิธีกรรมขึ้นเป็นราชกุศลมาฆบูชา ซึ่งก็ ประกอบราชพิธีก็คล้ายกันกับวันวิสาขบูชา ก็คือมีการบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆและมีการพระราชทานจุดเทียนตามประทีป เป็นพุทธบูชา โดยเฉพาะที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว ซึ่งเป็นวัดประจำพระบรมราชวัง และพระอารามหลวงต่างๆในกรุงเทพมหานคร ในช่วงแรกพิธีมาฆบูชาก็เป็นพระราชพิธีภายใน พระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้น ยังไม่ได้แพร่หลายทั่วไป สู่ประสบกนิกรหรือจัดพิธีกรรมขยายออกไป ในราชอาณาจักร ในปัจจุบันนี้วันมาฆบูชาก็ได้รับการประกาศให้เป็นวันหยุดราชการในประเทศไทย โดยพุทธศาสนิกชนพระบรมวงศานุวงศ์พระสงฆ์และประชาชนก็ประกอบพิธีกรรมต่างๆเช่นการทำบุญตักบาตรการฟังพระธรรมเทศนา การประกอบพิธีเวียนเทียนเป็นต้น เพื่อบูชารำลึกถึง พระรัตนตรัยและเหตุการณ์ที่สำคัญ ดังกล่าวแล้วนั้น ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ทรงประทานโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งจะว่าไปแล้วก็คือเป็นวันเกิดขึ้นแห่งพระธรรม วัน วิสาขบูชานี่ถือว่าเป็นวันเกิดขึ้นแห่งพระพุทธ จะเป็นวันตรงที่เรียกว่า วันประสูติของ เจ้าชายน้อยสิทธัตถะ ก็ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาก็กล่าวถึงวันเพ็ญเดือนหก แล้วก็วันที่พระองค์มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นการเกิดขึ้นในความเป็นพุทธภาวะก็คือ วันเพ็ญเดือนหกเป็นวันวิสาขบูชา พระองค์ได้กล่าวถึงหลักคำสอนที่เรียกว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา อันได้แก่การไม่ทำชั่วหรือทำบาปทั้งปวง การบำเพ็ญความดีหรือทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจของตนให้สะอาดผ่องใส เพื่อเป็นหลักปฏิบัติของชาวพุทธทั้งมวล ทีนี้เรามาดูมาพิจารณาถึงโอวาทปาติโมกข์ มาพิจารณาความหมายที่พระพุทธองค์ทรง เน้นและย้ำให้พุทธศาสนิกชน ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์จึงอยู่ในขณะนั้น พระพุทธองค์ก็ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย นะ ก็คือ ภิกษุที่มาประชุมกันนั้น โอวาทปาติโมกข์เป็นหลักคำสอนสำคัญในทางพระพุทธศาสนานะ คำว่าปาติโมกข์นั้นก็คือพระพุทธองค์ทรงแสดง ตลอดปฐมโพธิกาล คือยี่สิบพรรษาแรกนะโดยเฉพาะใน วันเพ็ญเดือนมาฆมาสหรือวันเพ็ญเดือนสาม หลังจากที่ตรัสรู้แล้วได้ เก้าเดือน ก็ได้ทรงแสดงปาติโมกข์ ที่ประกอบด้วยองค์สี่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตซึ่งก็มีเพียงครั้งเดียว ในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า องค์หนึ่งหนึ่งนะ หรือจะเรียกกันว่าเป็นประกาศตั้งศาสนาก็ได้ ในอรรถกถาก็ได้แสดงว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นี้ด้วยพระองค์เอง ท่ามกลาง ภิกษุ การประชุมสงฆ์ตลอดยี่สิบพรรษาแรก หลังจากนั้นก็ทรง บัญญัติให้พระสงฆ์ แสดงอาณาปาติโมกข์แทนนะ ในคัมภีร์สุมังคลวิลาสินีอรรถกถามหาปทานสูตร ระบุว่าหลังจากที่พระเจ้าทรงแสดง เวทนาปริคหสูตรหรือ ทีฆานคสูตร ซึ่งอันนี้ได้แสดงแก่พราหมณ์ชื่อทีฆานคะ ก็ที่ถ้ำสุกรคาตาที่เขาคิชกูฏจบแล้วนั่นน่ะ ทำให้พระสารีบุตรได้บรรลุพระอรหัตผล จากนั้นพระองค์ก็ได้ เสด็จไปโดย นภากาศ ไปปรากฏณวัดเวฬุวันมหาวิหาร ใกล้กรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ในเวลาบ่ายพระพุทธองค์ก็ทรงกระทำวิสุทธิอุโบสถ และทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปอันได้แก่ ภิกษุชฎิล นะชฎิลสามพี่น้อง ที่ออกบวชตามพระพุทธองค์รวมแล้วเป็น หนึ่งพัน รูป และก็บริวารของพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะอีก สองร้อยห้าสิบ รูป นะซึ่งในปฐมโพธิกาลหรือในยุคแรกที่พระพุทธองค์ทรงประกาศและเผยแผ่พุทธศาสนานั้นนะ พระพุทธองค์ก็ได้พระอริยสาวก ซ้ายขวา ก็คือ ท่านพระโมคคัลลานะท่านพระสารีบุตร ก็ได้ปรากฏขึ้นณที่นั้นเอง โอวาทปาติโมกข์ มักกล่าวถึงในแง่หลักธรรมสามประการ ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา อย่างไรก็ตามพระพุทธพจน์สามคาถากึ่ง อาจสรุปใจความได้สามอย่าง นั่นก็คือ เป็นหลักการเป็นอุดมการณ์และเป็นวิธีการ ที่ หลายท่านได้นำเอามาบรรยายขยายความ ว่าหลักการสามอุดมการณ์สี่และวิธีการหก ซึ่งก็เป็นอย่างที่ นักปราชญ์อาจารย์ทั้งหลายพยายามอธิบายให้เข้าใจถึง พระพุทธพจน์คาถาแรก นั่นก็คือ กล่าวถึงอุดมการณ์อันสูงสุดของพระภิกษุหรือบรรพชิตในทางพระพุทธศาสนา อันมีลักษณะที่แตกต่างจากศาสนาอื่น อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นอุดมการณ์ในทางพระพุทธศาสนาก็ได้แก่ หนึ่งการ แสดงความอดกลั้น อดทนอดกลั้นเป็นสิ่งที่นักบวชในศาสนานี้เนี่ย พึงยึดถือแล้วก็เป็นสิ่งที่ ต้องใช้เมื่อประสบกับสิ่งที่ ไม่ชอบใจไปทุกอย่างที่จะต้องเจอในชีวิตของนักบวช เช่นว่าประสงค์ร้อนแต่ได้เย็นหรือว่า ประสงค์เย็นแต่ได้ร้อน ก็จะไม่ตามใจตนเองมากเกินไปก็พูดง่ายว่า ต้องมีความอดกลั้นอดทนในการฝึกฝนตนเอง ประการที่สองก็การมุ่งให้ถึงพระนิพพาน เป็นเป้าหมายหลัก นะ เป็นเป้าหมายหลักของนักบวชทั้งหลายไม่ใช่ เพื่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากพระนิพพาน และประการที่สามพระภิกษุหรือบรรพชิตในพระธรรมวินัยนี้ก็รวมถึง ภิกษุณีแล้วก็สามเณรสามเณรีหรือนางสิกขมานาด้วยนะ ไม่พึงทำผู้อื่นให้ลำบากด้วยการเบียดเบียนเขา นะเป็นการเพิ่มทุกข์ให้เขาทั้งทางกายและทุกข์ทางใจ ไม่ว่ากรณีใดๆและประการที่สี่ก็คือพึงเป็นผู้ มีจิตใจที่สงบ จากอกุศลวิตกทั้งหลายมีความโลภความโกรธความหลง เป็นต้น นะ การฝึกจิตใจเรียกว่าอธิจิตเต ทำจิตให้ยิ่งเนี่ย สำคัญมากในข้อที่สี่นี้ ทีนี้พระพุทธพจน์คาถาที่สองก็กล่าวถึงว่า หลักการอันเป็นหัวใจสำคัญ เพื่อเข้าถึงจุดมุ่งหมาย ของพระพุทธศาสนาแก่พุทธศาสนิกชนหรือแก่พุทธบริษัททั้งปวงนั้น โดยย่อก็คือเป็น หลักการสาม กล่าวโดยสรุปรวบยอดก็คือเป็นหลักธรรมในทางพุทธศาสนา ที่เป็นแนวทางปฏิบัติได้จริงนั่นก็คือหนึ่งการไม่ทำบาปทั้งปวง ประการที่สองการทำกุศลให้ถึงพร้อม และประการที่สามก็คือทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ส่วนพระพุทธพจน์คาถาที่สามก็หมายถึงวิธีการที่พระธรรมทูต หรือ ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าที่ ทำหน้าที่ประกาศและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ถือเป็นกลยุทธ์หรือก็เรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบัน เราจะเห็นว่ามี ยุทธศาสตร์มีแผนมี วิธีการวางแนวนโยบายก็คือเป็นวิธีการอันนี้ก็พระพุทธองค์ทรงวางเอาไว้แล้ว พระภิกษุที่จะออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งก็มีจำนวนมากนะ ในในยุคแรกนั้นก็มีประมาณนี้แหละ สองพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ย ก็ได้ให้ใช้วิธีการเหมือนกันเพื่อที่จะได้เป็นไปแนวทางเดียวกัน และก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ได้แก่วิธีการทั้งหกนั่นก็คือหนึ่งการไม่กล่าวร้ายในการเผยแผ่ พระศาสนานั้นโดยการไม่ไปกล่าวร้ายไม่ไปกล่าวโจมตีดูถูกความเชื่อของผู้อื่นนะ ส่วนประการที่สองก็คือการไม่ทำร้ายการเผยแผ่ศาสนาด้วยการ ไม่ใช้กำลังบังคับข่มขู่ด้วยวิธีการต่างๆโดยเฉพาะ การใช้อาวุธแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะ ไม่ควรและไม่เคยมีในพระพุทธศาสนา สามก็คือความสำรวมในพระปฏิโมกข์อันนั้นก็คือการ รักษาระเบียบวินัยนะหนักแน่นในพระธรรมวินัยเพื่อให้เกิดความน่าศรัทธาเลื่อมใส และก็ประการที่สี่ความเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคคือเสพปัจจัยสี่อย่างรู้ประมาณพอเพียง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้กับสังคมโดยเฉพาะ สมณพระสงฆ์การใช้สอยสิ่งต่างๆปัจจัยสี่นั่นนะ ด้วยความประหยัดและพอเพียง ประการที่ห้าก็คือการนั่งหรือการนอนในที่อันสงบสงัดคือสันโดษไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ อันนี้ก็จำเป็นทีเดียวเพราะเป็นประโยชน์ในการฝึกฝนตนเอง และก็ สุดท้ายคือความเพียรในอธิจิตคือการพัฒนาจิต นะด้วย การเจริญสมถะหรือวิปัสสนาอยู่เสมอๆไม่ใช่ว่าเอาแต่สอนผู้อื่นแต่ตนเองก็ไม่เคยปฏิบัติเลย ซึ่งเป็นนักสอนอย่างเดียวแต่ไม่ใช่นักปฏิบัติเพราะฉะนั้น ผู้ที่ปฏิบัติตามก็จะ ไม่ได้ไม่ได้ผลเต็มที่ในการที่จะไปเผยแผ่ลักษณะนั้นเพราะว่า พูดสิบคำก็สู้ทำให้ดูครั้งเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องทำเองด้วยนะ ทีนี้คำว่าปาติโมกข์นั้นนะเป็นชื่อของคัมภีร์ในการประมวลพุทธบัญญัติ นั่นเป็นวินัยสงฆ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเป็นพุทธอาณาก็คือ อำนาจปกครองของพระเจ้าให้สงฆ์อยู่ในระเบียบวินัยอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นพระธรรมวินัยหรือศีลหรือ พุทธบัญญัติในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี่แหละก็เปรียบเสมือน เป็นกฎหมายในการปกครอง หมู่สงฆ์ให้อยู่ในระเบียบวินัยอันเดียวกัน ก็ปาติโมกข์มีสองข้อก็คือโอวาทปาติโมกข์และ อาณาปาติโมกข์นะ โอวาทปาติโมกข์คือปาติโมกข์ที่พระเจ้าทรงแสดงด้วยพระองค์เอง ประกอบด้วยโอวาทสามคาถากึ่งข้างต้นที่ดังที่ได้แสดงมาแล้วนั่นแหละ ก็ พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงแก่ประชุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือนตลอด ยี่สิบพรรษา และก็อาณาปาติโมกข์ก็คือวินัยของสงฆ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติสำหรับบรรพชิต มี พุทธานุญาตให้สวดในที่ประชุมสงฆ์ทุก กึ่งเดือนก็คือทุกวันอุโบสถเป็นข้อที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้เป็นพุทธอาณาเป็นขอบเขต ให้พระสงฆ์ได้ศึกษาและ ปฏิบัติฝึกฝนตนเอง ที่สงฆ์ ได้แสดง กันเองในทุกๆกึ่งเดือนอย่าง ตั้งแต่พรรษาที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในครั้งพุทธกาลนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ครั้งแรกก็ในวันเพ็ญเดือนสาม ในปีแรกของการตรัสรู้แล้วเก้าเดือนนั่นแหละในวัน ที่เรียกว่ามาฆบูชาเนี่ยที่วัดเวฬุวันมหาวิหารกรุงราชคฤห์ แคว้นมคธนะ จากนั้นมาก็ทรงแสดงในที่ประชุมสงฆ์ทุกๆกึ่งเดือนตลอดระยะเวลา จนถึงยี่สิบพรรษานะพรรษาที่ยี่สิบ พระวินัยปิฎกและ คุตกะนิกายอปาทานก็กล่าวว่าขณะที่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ที่มิคารมาตุปราสาทในบุพาราม ทรงดำริว่าบัดนี้อัปมงคลบังเกิดขึ้นแก่เหล่าภิกษุสงฆ์แล้ว บุคคลผู้ไม่บริสุทธิ์เข้ามาปะปนยังโรงอุโบสถ ก็ตถาคตทั้งหลายย่อมไม่แสดงอุโบสถแก่บริษัทผู้ไม่บริสุทธิ์ แต่หากว่าตถาคตไม่ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์อุโบสถของภิกษุก็จะขาดไป พระพุทธองค์จึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตถาคตจักไม่ทำอุโบสถ ไม่แสดงโอวาทปาติโมกข์ พวกเธอพึงทำอุโบสถพึงแสดงโอวาทปาติโมกข์กันเองในหมู่สงฆ์ เพราะมิใช่ฐานะที่ตถาคตจะทำอุโบสถหรือแสดงปาติโมกข์ในบริษัทที่ไม่บริสุทธิ์ด้วยกายวาจาและใจ เพราะเหตุนั้นจากพรรษาที่ยี่สิบเอ็ด สงฆ์จึงกระทำอุโบสถและแสดงปาติโมกข์ ที่ชื่อว่าอาณาปาติโมกข์สืบกันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ อาณาปาติโมกข์นั้นก็คือวินัยของสงฆ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติ สำหรับบรรพชิต มีพระพุทธานุญาตให้สวดในวันที่ประชุมสงฆ์ ทุกวันอุโบสถเป็นข้อที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้เป็นพุทธอาณาเป็นขอบเขต ให้สงฆ์ศึกษาและปฏิบัติฝึกฝนตนเอง ที่ทรงให้สงฆ์แสดงกันเองในที่ประชุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือนก็เริ่มตั้งแต่พรรษาที่ยี่สิบเอ็ดนะสืบต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ดังที่กล่าวแล้ว อาณาปาติโมกข์ก็ได้แก่วินัยของบรรพชิตก็คือปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามอนิยตสอง นิสกียปาจิตตีสามสิบ สุทธิปาจิตตีเก้าสิบสองปาติเทสนียสี่เสกีวัตเจ็ดสิบห้า และอธิกรณสมถะเจ็ดรวมเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ การแสดงอาณาปาติโมกข์ก็คือการสวดปาติโมกข์ของสงฆ์ทุกกึ่งเดือน จะเป็นเครื่อง ซักซ้อมตรวจสอบความบริสุทธิ์ทางวินัยของภิกษุทั้งหลาย และทั้งเป็นเครื่องแสดงถึงความพร้อมเพรียงกัน ของหมู่สงฆ์อีกด้วย ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายการที่ พระสงฆ์ในยุคปัจจุบันนี้ต้องลงอุโบสถทุกๆกึ่งเดือนก็ ถือเอาตามธรรมเนียมหรือเป็น พุทโธวาทที่ทรงประทานให้และก็พระสงฆ์ ได้ดำเนินมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ดังนั้นการ ลงปฏิโมกข์ก็ถือว่าเป็นการแสดงความบริสุทธิ์แสดงความสามัคคี และเป็นการทบทวนศีลทบทวนวินัยของพระภิกษุในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทซึ่งถือพระธรรมวินัยเป็นเรื่องสำคัญ เอาละสำหรับการ บรรยาย ให้ความรู้ในเรื่องของโอวาทปาติโมกข์ อันเนื่องด้วยวันมาฆบูชา อยู่ในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา มาฆบูชา สำหรับวันนี้ก็ ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความมั่นคงดำรงมั่นเจริญรุ่งเรืองอยู่ ภายใต้ร่มโพธิ์ทองของพระพุทธศาสนา โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร